สวัสดีครับนักเรียนครับกลับมาพบกับนะครับในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับที่24 สิงหาคมนะครับเราก็จะได้ทำการ ขึ้นบทใหม่พร้อมกันนะครับบทที่4ของเราคือเรื่องของร้อยละนะครับ วันนี้นะครับเรื่องก็คือเรื่องของเป็นการทบทวนความหมายของร้อยละนะครับเมื่อตอนชั้นประถมศึกษาปีที่5นะครับที่เราเรียนกันมาด้วยกันสำหรับนักเรียนที่เข้ามาเรียนใหม่นะครับเข้ามาดูคลิปวิดีโอครูกราฟกับครูพาก็ นักเรียนเข้ามาดูได้นะครับมีคลิปย้อนหลังตั้งแต่ต้นจนถึง ปัจจุบันนี้นะครับของครูกราฟก็จะเน้นหลักไปที่ป .6 นะครับกำลังจะทำคลิปป .5 มาให้นะครับส่วนของครูพาก็จะทำคลิปมัธยมศึกษาปีที่2กับมัธยมศึกษาปีที่3นะครับเข้ามาเสริมให้นะครับเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ทุกที่ทุกเวลานะครับอ่ะ มาดูกันเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาในวันนี้นะ จุดประสงค์การเรียนรู้วันนี้นะครับเพื่อให้นักเรียน2อย่างนะครับเพื่อให้นักเรียนบอกความหมายของร้อยละ และของจำนวนนับได้นะครับแล้วก็แสดงวิธีหาร้อยละของจำนวนนับได้นะครับต้องขอขอบคุณสื่อการเรียนการสอนจาก DLTV ด้วยนะครับวันนี้ครับขออนุญาตใช้สื่อการเรียนการสอนค่อนข้างเยอะหน่อยเพราะว่าเป็นเรื่องของการทบทวนนะครับก็จะมีสอดแทรกในการเขียนให้นักเรียนได้รู้บ้างนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อหาเดิมขออนุญาตใช้ สื่อการสอนของเขานะครับ อ่ะมาดูครับสำหรับรูปนี้นะครับนักเรียนถ้านักเรียนนับตารางนะครับนักเรียนจะนับได้ว่าแนวนอนใน10แนวตั้งใน10เพราะฉะนั้น10คูณ10คือ100ระบายสีมา4แนวนอนคือ40เวลาที่เรียนเขียนเศษส่วนมันคือเศษ40ส่วน100จำให้ดีนะครับร้อยละนะครับคือการพูดถึง ตัวส่วนที่เป็นส่วน100ถ้าเห็นส่วน100เมื่อไหร่นักเรียนตอบทันทีเลยครับมันคือร้อยละตัวนั้น40ส่วน100มันคือร้อยละ40หรือเราพูดอีกอย่างหนึ่งว่า 40% นักเรียนต้องแยกให้ออกนะครับ3ตัวนี้นะครับเหมือนกันนะครับเศษส่วนที่เป็นส่วน100ร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ร้อยละกับเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับนักเรียนต้องเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งเพราะมันมีความหมายเดียวกัน ถ้านักเรียนใช้ร้อยละแล้วนะครับก็ไม่ต้องตอบเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ถ้านักเรียนตอบเปอร์เซ็นต์นักเรียนก็ไม่ต้องตอบร้อยละแล้วหรือถ้านักเรียนจะต้องตอบจำเป็นจะต้องตอบ2อย่างจริงๆให้ใช้คำว่าหรือนะครับร้อยละขอโทษร้อยละ40หรือ 40% นั่นเองมาดูต่อนะครับ ครูแล้วถ้าเราเจอเศษส่วนที่เป็นส่วน10ล่ะแต่เราอยากได้ร้อยละครูกราฟย้ำไปเมื่อกี้นี้นะครับทบทวนไปเมื่อกี้นี้ร้อยละเรากำลังพูดถึงส่วนที่เป็น100เพราะฉะนั้นไม่ยากเลยครับนักเรียนเรียนเรื่องของเศษส่วนมาแล้วเรียนเรื่องของทศนิยมมาแล้วนะครับย้ำไปย้ำมามาแล้วเราต้องการทำให้ตัวส่วนเป็น100อะครับจาก10เราก็แค่นำ10มาทำอะไรมาคูณกับ10ตัวเศษคูณด้วยถูกไหม คูณทั้งเศษคูณทั้งส่วน10คูณ10เป็น100 4คูณ10เป็น40เห็นไหมครับใช้ตัวเดิมเลยนะครับและเห็นไหมเขาใช้คำว่าหรือหมดเลยครับ เศษ40ส่วน100หรือก็คือร้อยละ40นั่นเองหรือก็คือ 40% นั่นแหละ ถูกไหมครับ ย้ำอีกครั้งนะครับการทำให้ตัวส่วนเป็น100นะครับ มันมีหลากหลายวิธีเช่นการคูณหรือการหารก็ได้แต่พูดถึงร้อยละเราต้องทำให้ตัวส่วนเป็น100จะง่ายมากๆนะครับแล้วก็เลือกตอบเพียงแค่อย่างใดอย่างหนึ่งหรือใช้เครื่องหมายหรือใช้คำพูดว่าหรือในการตอบถ้าส่วนเป็น100เราตอบได้เลยมันคือร้อยละตัวบนถ้าหรือก็คือตอบได้อีกอย่างหนึ่งคือเป็นเปอร์เซ็นต์ทบทวนนะครับเราเรียนกันไปแล้ว ดูครับ เศษ6ส่วน10ให้อยู่ในรูปของร้อยละนะครับเศษ6ส่วน10เราจะเห็นว่าพูดถึงร้อยละครูกัฟย้ำแล้วย้ำอีกตั้งแต่เปิดคลิปมาให้ส่วนเป็น100ให้ได้เพราะฉะนั้น10ก็ต้องคูณ10ถึงจะเป็น100แต่กฎเหล็กของคณิตศาสตร์เรื่องเศษส่วนบอกเอาไว้ว่าถ้าเราคูณตัวส่วนหรือตัวเศษไปแล้วต้องคูณทั้งเศษและคูณทั้งส่วนเราเลยคูณทั้งเศษและคูณทั้งส่วน6คูณ10กลายเป็น60 10คูณ10กลายเป็น100เพราะฉะนั้นเขียนได้แล้วครับมันคือร้อยละ60เขียนนะ ดูต่อครับ ครูครับเศษ3ส่วน4ที่อยู่ในรูปร้อยละครูครับ4คูณ25ได้100อันเนี้ยเขาเห็นครูเห็น ปุ๊บครูก็พูดได้หนูก็เห็นแล้วแต่ถ้าสมมุติหนูไม่รู้ล่ะครับหนูจะทำยังไง เมื่อกี้นี้โจทย์อะไรนะ ช่วยครูกัมนึกหน่อย รู้สึกจะเศษ3ส่วน4โอเค ดูครับเศษ3ส่วน4ครูครับเราจะคูณกับอะไรล่ะครับที่จะทำให้ตัวส่วนเป็น100ครูครับช่วยหาวิธีให้พวกผมหน่อยได้ไหมครับนักเรียนครับการคูณนะครับ การเขียนเครื่องหมายแบบนี้สมมุติว่า4คูณกับอะไรล่ะ จะได้100เนี่ยนะครับ นี่คือสิ่งที่เราไม่รู้นะครับนักเรียน ถูกไหมครับ สิ่งที่เราไม่รู้นะครับนักเรียนครับ พยายามจะให้เทคนิคนะ นี่คือสิ่งที่เราไม่รู้ ถูกไหมครับ4คูณได้100นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการที่ยังง่ายดายของมันก็คือการนำตัวคูณตัวนั้นน่ะ มาหารกับคำตอบซะ หรือก็คือเอา100ตั้งนะครับ หารด้วยอะไรนั่นเองหารด้วย4นั่นเอง4อะไรได้1ไม่มีใส่0 4 2ได้8ครับครูลบไปเหลือเศษ2ชัก0ลงมา4คูณ5เป็น20ก็ครูลบไปเหลือเศษ0เพราะฉะนั้นคำตอบของสี่เหลี่ยมเนี้ยจริงๆแล้วคือ25ครับครูนั่นแหละครับนักเรียนนี่คือวิธีการ get line ในการหาคำตอบในกรณีที่นักเรียนไม่มีโทรศัพท์มือถือไม่มีเครื่องคิดเลข แต่วันนี้นะครับวิธีการเดินไปเซเว่น มีหลากหลายวิธีเหลือเกิน ครูกราฟถามว่านักเรียนมีโทรศัพท์อยู่ในมือนักเรียนมีเครื่องคิดเลขอยู่ในมือนักเรียน100หาร4นักเรียนหารง่ายไหมถ้ามีเครื่องคิดเลขหารโคตรง่ายครับครูกราฟครับมันไม่ผิดหรอครับ ไม่ผิดหรอกครับ เทคโนโลยีมันเข้ามาในชีวิตพวกเรานะครับใช้มันให้ถูกต้อง แต่ก็ต้องคิดให้เป็นด้วยถูกไหมครับรู้จักกระบวนการในการคิดว่ามันหารแบบนี้นะตั้งหารยาวแบบนี้นะทำแบบนี้นะ ถูกไหมครับแต่ถามว่าเราใช้เทคโนโลยีในการช่วยได้ไหมได้ครับ นำมาช่วยเล็กๆน้อยๆนำมาช่วยหารตัวเลขเยอะๆที่หารไม่ได้ได้ครับไม่มีปัญหาครับทำได้เพราะฉะนั้น4คูณอะไรลูก4คูณ25ครับ ก็ต้องคูณทั้งเศษและคูณทั้งส่วนแม่25ไง25คูณ4เป็น100 25คูณ3เป็น75เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบร้อยละเท่าไหร่ลูกตัวส่วนเป็น100แล้วร้อยละ75หรือตอบได้อีกอย่างหนึ่งว่าอะไร 75% get ไหม get นะเคลียร์นะจบนะ โอเคนะครับ โอเคนะต่อนะครับ ทบทวนนะเยอะหน่อย ดูครับสถานการณ์ที่1ครับครูมีผลไม้ทั้งหมด100ผลเป็นส้ม30ผล นะครับเพราะฉะนั้นจำนวนส้มคิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่ดูเศษส่วนก่อนครับ เศษส่วนเท่าไหร่ของจำนวนผลไม้ทั้งหมดส้มมี30ส่วน100เห็นอะไรครับเห็นส่วน100เพราะฉะนั้นตอบได้แล้วส้มมีร้อยละเท่าไหร่ลูกส้มมีร้อยละ30เคลียร์นะ เคลียร์นะ ส่วนเป็น100ตอบร้อยละได้โอเคป่ะ ดูต่อถามต่อว่าจำนวนผลไม้อื่นคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่นักเรียนครับครูมีผลไม้100ผลมีส้มไปแล้ว30ผลไม้อื่นมีกี่ผล มี70ผล70ส่วนเท่าไหร่ครับทั้งหมดส่วน100ตอบได้ยังลูกร้อยละเท่าไหร่ร้อยละ70ครับครูง่ายๆเลยถูกต้องไหมถ้าเป็นส่วน100ตอบง่ายมาก ถูกครับแต่ถ้าไม่เป็นส่วน100ล่ะมาดูกัน ถ้าครูมีผลไม้ทั้งหมด20ผลเป็นส้ม5ผล เขาถามว่าจำนวนส้มคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของผลไม้ทั้งหมดเขาจะพูดตลอดนะครับว่าของอะไรผลไม้ทั้งหมดมีเท่าไหร่มี20ผลส้มมีเท่าไหร่มี5ผล เพราะฉะนั้นมันเป็นส่วน20ครูยังทำเป็นร้อยละไม่ได้ถูกต้องครับยังทำเป็นร้อยละไม่ได้ มาดูนะครับเศษ5ส่วน20มาดูพร้อมกัน มาดูพร้อมกันนะครับเศษ5ส่วน20ก็ขออนุญาตเขียนนะ ดูนะครับเศษ5ส่วน20ดูนะครับเศษ5ส่วน20เราต้องการทำให้เป็นร้อยละครูกัฟจะมาช่วยสอนนะครับ การทำให้เป็นร้อยละนะครับของเศษส่วน จาก เศษส่วนถ้าในกรณีที่เรา ไม่เจอตัวส่วนเป็น100มี2วิธีครับ มี2วิธีครับ หลักๆตอนนี้นะไม่รวมเครื่องคิดเลขนะ วิธี1นะครับวิธี1ทำให้ตัว ส่วนเป็น100วิธีคลาสสิก20คูณอะไร100ลูกคูณ5ครับครูจบครับ ต้องคูณทั้งเศษและคูณทั้งส่วน 5 5 เป็น 25 20 คูณ 5 เป็น 100 ตอบร้อยละเท่าไหร่ลูก ตอบร้อยละ 25 หรือตอบว่า 25% ครูครับวิธีที่ 2 พูดถึงจากเศษส่วนนะครับทำเศษส่วนได้เมื่อไหร่แล้วอยากจะหาร้อยละนะครับวิธีที่ 2 คือการคูณไปเลยครับ คูณด้วย 100 คูณนะครับนักเรียนคูณด้วย 100 เข้ามาสู่การคูณเศษส่วนครับ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนแต่ถ้าตัดทอนได้ให้ตัดซะ เห็น 0 ตัด 0 5 กับ 2 จับคู่ไม่มี 10 กับ 2 มีไหมลูกมีครับครู 2 1 2 2 50 เหลือแค่ 5 คูณ 5 ส่วนด้วย 1 หรือก็คือ 5 คูณ 5 นั่นเอง ถูกต้องหรือไม่ 25 ครับ 5 5 25 ตอบแล้วครับมันคือ 25% ครูถามว่าไอ้ 25% มันก็คืออะไรนั่นเอง ร้อยละ 25 มี 2 วิธีครับ ที่จะทำให้เป็นร้อยละ เมื่อนักเรียนหาเศษส่วนได้ฟังอีกครั้ง นักเรียนทำร้อยละจากเศษส่วนมี 2 วิธี วิธีที่ 1 คือการที่ทำให้ตัวส่วนเป็น 100 วิธีที่ 2 คือการคูณอะไรเข้าไปเลย 100 เข้าไปเลยแต่ระวังเรื่องของการตัดทอน วิธีที่ 1 ใช้สำหรับการทำให้เป็น 100 อย่างง่ายดายส่วนวิธีที่ 2 ส่วนใหญ่จะเจอกับตัวส่วนที่มากกว่า 100 อยู่แล้วเดี๋ยวมาดูกัน มี 2 วิธีนี้นะครับ มี 2 วิธีนี้นะวันนี้นะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับไม่เป็นไร มาดูพร้อมกันนะครับ ดูต่อเลย เพราะฉะนั้นตัวนี้ได้ 25 ส่วน 100 เท่ากันแต่เขาถามว่าถ้าผลไม้ชนิดอื่นล่ะคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่นะครับนักเรียนก็เป็นร้อยละเท่าไหร่ 75 เพราะว่าอะไรไปแล้ว 25% ถูกไหมล่ะ 25 ส่วน 100 ก็เหลืออีก 75 ส่วน 100 ตอบได้เลยครับถูกไหม มาดูต่อนะสถานการณ์ที่ 3 ครับนักเรียน100 คนสอบผ่านทุกคน นักเรียนสอบได้ร้อยละเท่าไหร่นักเรียน100 คนผ่านทุกคนก็ต้องเป็นร้อยละ 100 ถ้านักเรียน 40 คนสอบผ่านทุกคนคิดนักเรียนคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ คิดเป็นร้อยละ 100 เฮ้ยครูทำไม 40 เป็น 100 อ่ะ ถูกปะ ครูทำไม 40 เป็น 100 อ่ะนักเรียน 40 คนเดี๋ยวนะครับ นักเรียนดูครับ นักเรียนดูนะ นักเรียน40คนสอบผ่านทุกคน นักเรียนสอบได้ร้อยละเท่าไหร่ของนักเรียนทั้งหมดดูครับนักเรียนมี40คนก็คือส่วนด้วยเท่าไหร่ ส่วนด้วย40ไง จำได้ไหม ถูกไหมครับสอบผ่านทุกคนแสดงว่าผ่านกี่คน ก็ผ่าน40ไงก็กลายเป็น40ส่วน40ครูแต่ยังไม่เป็นมันยังไม่เป็นส่วนร้อยเลยมันจะเป็น100ได้ไงครูกัฟบอกแล้วว่ามี2วิธีคือการทำให้ตัวส่วนเป็น100กับอีกวิธีนึงคือการคูณด้วยอะไรคูณด้วย100ไปเลยถูกไหมล่ะเห็น0ตัด0หน้าตาเหมือนกัน414 414จบแล้วเหลือแค่100มันเลยกลายเป็นร้อยละ100เห็นป่ะ ใช้วิธีที่2กับอะไรกับเศษส่วนที่ไม่เป็นตัวส่วนมากกว่าอะไรไปแล้ว100ไปแล้วหรือไม่สามารถทำให้เป็น100ได้อย่างง่าย40เป็น100มันยากคูณ100ไปเลยเจอเศษส่วนจบ game over เลย ดูต่อนะ มาดูต่อมาดูต่อ มาดูต่อ นักเรียนสอบผ่านวิชาคณิตศาสตร์ร้อยละ85จำนวนนักเรียนทั้งหมด เป็นไง อ่ะมาดูครับ นักเรียนสอบผ่านวิชาคณิตศาสตร์ร้อยละ85ของจำนวนนักเรียนทั้งหมด หมายความว่ายังไงก็หมายความว่าอะไรครับถ้ามีนักเรียน100คนสอบผ่านกี่คนสอบผ่าน85คนอันนี้เขาพูดถึงร้อยละนะเขาให้ถามความหมายว่าความหมายคืออะไร โอเคนะ เขาให้ดูความหมายเฉยๆนะครับไม่ต้องซีเรียส นะครับร้อยละ85ของนักเรียนทั้งหมดก็คืออะไรร้อยละพูดถึงร้อยละก็คือส่วน100แค่นั้นนะครับ โอเคมาดูต่อถ้านักเรียนมีทั้งหมด20คน จะมีนักเรียนสอบผ่านวิชาคณิตศาสตร์กี่คนจากเมื่อกี้นี้นะครับ85ส่วน100ของ20นักเรียนมี20คนก็มาคูณเลยเห็น0ตัด0ถูกไหม ไม่รู้อะใช้วิธีการกระบวนการในการตัดทอนได้เท่าไหร่ได้17ทบทวนไงถูกไหมครับร้อยละของก็มาคูณเลยง่ายๆจบ มีเป็ด400ตัว ขายไป40ตัว ขายเป็ดไปคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของเป็ดทั้งหมด นะครับข้อนี้อยากสอนด้วยวิธีการของตนเองเหลือเกิน ทำไงอ่ะ แป๊บหนึ่ง เห็นไหมลูก อ่ะ มีเป็ด400ขายเป็ดไป40ขายเป็ดคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของเป็ดทั้งหมด ขายเป็ดไปกี่ตัว ขายเป็ดไปกี่ตัวพูด40ตัวครู เป็ดทั้งหมดมีกี่ตัว เขาถามว่าขายเป็ดไปเนี่ยคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของเป็ดทั้งหมดเป็ดทั้งหมดมีกี่ตัวมี400ตัวครูกัฟบอกว่าเราอยากได้ร้อยละของเศษส่วนน่ะให้ไปคูณอะไรคูณ100คูณ100จับคู่ไงเห็น0ตัด0ไปก่อนเห็น0ตัด0ไปก่อน4 1 4 4 1 4จบแล้วเหลือแต่1หมดเลยแต่ตรงนี้เป็น10ข้อนี้ตอบร้อยละเท่าไหร่ ร้อยละ10ดูให้ดีเขาถามหาอะไรส่วนด้วยเท่าไหร่แล้วคูณ100จบเลย ไม่เชื่อร้อยละ10อ่ะครูกราฟมั่วเปล่า ถูกไหมล่ะ เห็นไหม ถูกไหม อธิบายชัดเจนแจ่มแจ้ง เศษส่วนเท่าไหร่ก็แล้วแต่คูณ100ไปเลย ได้คำตอบเป็นร้อยละเป็นร้อยละนะครับคำตอบเป็นร้อยละแล้วนะไม่ต้องทำให้ตัวส่วนเป็น เท่าไหร่ ไม่ต้องทำให้ตัวส่วนเป็นไอ้นี่แล้วถูกเปล่า โอเคต่อ มาดูครับการบ้าน ของเราวันนี้ มีอยู่3ข้อ1ข้อใหญ่เนี่ย3ข้อย่อย นะครับเขาถามหา3อย่าง guideline ข้อ1ก่อนครูกัฟจะทำข้อ1ให้แต่เวลานักเรียนทำมาส่งครูกัฟ ให้นักเรียนทำไม ให้นักเรียน ทำมาให้หมด นะครับ ข้อ1ครูกัฟแค่ทำให้ดูเฉยๆมาดูครับเขาบอกว่าจากการสอบถามนักเรียน จำนวน400คนเห็นไหมเนี่ยมีทั้งหมดกี่คน400คนชัดๆเลยใช่เปล่าถึงอาหารคาวและอาหารหวานที่ชอบ1อย่าง โดยมีนักเรียนที่ชอบไก่ทอด56คนกล้วยทอด104คนขนมชั้น80คนลูกชิ้น160คนครูกัฟถามว่าข้อที่1ถามว่าอาหารที่นักเรียนชอบมากที่สุดคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของนักเรียนทั้งหมดของนักเรียนทั้งหมดกี่คนตอบพร้อมกัน400คนตัวส่วนนะเป็น400แล้ว นักเรียนชอบมากที่สุดอะไรชอบมากที่สุดมีอะไรเนี่ยไก่ทอดหรือไว้ทอดหรือขนมชั้นหรือลูกชิ้น ลูกชิ้นกี่คนล่ะมากที่สุด160คนไงครูครับ เขาต้องการร้อยละลูก คูณอะไรเลย100เลยเพราะเราหาเศษส่วนได้แล้วเห็น0ตัด0เห็น0ตัด0จับคู่4 1 4 4 4 16 0ตัด0เขียนไว้เพราะฉะนั้นเหลือแค่อะไรเหลือแค่40คูณ1ส่วน1ตอบได้หรือยัง ร้อยละเท่าไหร่ร้อยละ40จบ ข้อที่1เวลานักเรียนทำให้นักเรียนเขียนวิธีคิด ทุกข้อแล้วเขียนเส้นใต้ จึงเขียนคำถามข้อที่2เหมือนการเขียนวิธีคิด ก่อน แล้วจึงทำไม ทำข้อที่3การบ้านมี3ข้อ ถูกไหมครับการบ้านมี3ข้อข้อที่1 guideline ไปแล้ว ถูกไหมครับเขียนวิธีคิดให้ครูกัฟด้วยวันนี้พอแค่นี้ก่อนขออภัยในคลิปวิดีโอที่ยาวเฟื้อยในวันนี้นะครับ โอเคนะ เจอกันวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้สัญญาว่าคลิปวิดีโอ จะสั้นลงกว่าเดิม บ๊ายบายสวัสดีครับ